สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดสุดเขตแดนสยามนะครับ จังหวัดบึงกาฬ เป็นวัดที่สวยงามมากเลยนะครับ มีโบสถ์ ด้านบนสวยงาม ครับผม นี่ก็คือโบสถ์วัดสุดเขตแดนสยามนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ถวายสังฆทาน ครูบาอาจารย์นะครับ เท่าที่ทราบคือท่านก็เป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่ทองพูนที่วัดป่าภูกระแต ซึ่งท่านก็ได้รับมรณภาพไปนานแล้วนะครับ แต่มีลูกศิษย์ลูกหา ที่ท่านได้มา สร้างเสนาสนะวิหารที่สืบทอดปฏิปทา การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของครูบาอาจารย์ต่างๆครับ นี่ก็อยู่ในช่วงที่ กำลังทำกิจวัดนะครับ พระท่านก็ได้เมตตามารับสังฆทานให้นะครับ ครับต้นไม้ใหญ่มากมายครับผมหลาย เมื่อกี้ก็ได้ไปถวายสังฆทานเพิ่นมาแล้ว ครับวันนี้ อันนี้เราก็นำปลาดุก มาปล่อยกันครับผม ฝั่งหุ่นก็สิเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับ น้ำโขงกระไหลอยู่ครับ น้ำโขงเยอะมากเลยครับตอนนี้ ยังเต็มสองฝั่ง วันนี้ก็นำปลาหน้าเขียงมา ลงสู่แม่น้ำนะครับ ก็ทำปลาลงไปปล่อยเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬเนาะ ก็แวะมาที่ วัดสุดเขตแดนสยามได้นะครับ จะมี ท่าน้ำสำหรับปล่อยปลา อยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนที่เรามองไปไกลๆตรงนั้นนะครับ จะเป็นสะพาน มิตรภาพไทยลาวที่กำลังก่อสร้างระหว่าง จังหวัดบึงกาฬ ไปยัง เมืองปากซัน สปป.ลาวนะครับเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ฝั่งเพื่อนบ้านเฮา มีภูเขา ใหญ่ๆนั้นอาจจะเป็นเทือกเขาควายนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามวัดแก่งอาหงศิลาวาส ครับต่อไปก็คิดว่าการพัฒนาของจังหวัดบึงกาฬ ก็จะก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่ามีสะพาน มิตรภาพที่จะเชื่อมระหว่าง สองฝั่งก็จะได้สัญจรไปมา เหมือนจังหวัดนครพนมที่ตอนนี้ก็เศรษฐกิจเติบโตนะครับ มีการแลกเปลี่ยนค้าขาย ครับ ครับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดบึงกาฬ วัดป่าสุดพัดสุดเขตแดนสยามของเรานะครับ ครับขอบคุณครับ ครับอีกวัดหนึ่งที่เราได้มานะครับคือวัด พันลำครับวัดป่าพันลำครับที่นี่ก็จะมี การปล่อยการให้อาหารปลาครับซึ่งเราไปปล่อยที่วัดสุดเขตแล้ว ส่วนวัดนี้เขาก็นำ อาหารมาให้อาหารป่าครับนั่น พี่น้องเพิ่นก็นำอาหารมาให้ป่า ซึ่งวัดก็มีเครื่องให้อาหารป่าที่เฮาหยอดเหรียญอาหารป่าก็สิไหลลงมา ให้เฮาได้นำมาให้อาหารได้สะดวกนะครับ ส่วนที่วัดก็จะมีการปลูกผักออร์แกนิกด้วยนะครับ ครับ นี่เป็นลานปฏิบัติธรรมของผู้แสวงบุญ ที่ท่านได้เมตตาจัดอบรมในการปฏิบัติธรรมมีลานตรงนี้เป็นริมน้ำโขงเลยนะครับ ส่วนต้นไม้เนี่ยเพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ ดีมากเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่มาก ครับทางนู้นก็จะเป็นสวนผักออร์แกนิกครับผมริมน้ำโขง นี่ครับ น้ำโขงสวยงามมากเลยครับ เป็นสถานที่ที่ปฏิบัติธรรม รมณียสถานนะครับ ครับ ก็ถัดจากวัดสุดเขตมาไม่ไกลครับผม ใกล้ตัวเมืองบึงกาฬนะครับไม่ สิบกว่ากิโลเองนะครับไม่น่าจะถึงด้วยซ้ำ นี่ครับมีการปลูกผัก โดยใช้สารละลายออร์แกนิกครับ ผักออร์แกนิก ไปดูไกลกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับผักออร์แกนิกครับผม หายใจได้เต็มปอดมากเลยนะครับ เขียวขจี ครับต้นไม้เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้ดีมากเลยนะครับ ต้นไม้ มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับมะพร้าวก็มี ดูริมโขงเพิ่นก็ทำที่เดินฟุตบาทริมโขงเดินได้ หายใจได้โล่งมากเลยนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นพี่น้องฝั่งสปป.ลาว ครับ เพิ่นก็จัดโครงการปฏิบัติธรรมเรื่อยๆนะครับพี่น้องสนใจ ที่จะมาปฏิบัติธรรมมาเจริญเมตตาสวดมนต์ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อดูตารางการ ปฏิบัติธรรมของทางวัด พันลำได้ครับผมครับนี่ครับ
จะไม่เดินก็ได้ ทางไปสู่ความเป็นนักร้อง ไม่ต้องเดินก็ได้ ทางไปสู่ความเป็นนักการเมือง หรือนักประดิษฐ์ชื่อก้อง ไม่ต้องเดินก็ได้ ทางไปสู่ความเป็นพ่อค้าเป็นศิลปิน ไม่เดินก็ได้ คือทางสายไหนถ้าไม่เป็นไปเพื่อ ลดกิเลส ทางสายนั้นก็ไม่ใช่ทางอันประเสริฐ แต่ในทางธรรมเนี่ยเป็นไปเพื่อลดกิเลส ธรรมดามนุษย์เมื่อตัวเองลดกิเลสลงได้ เมตตาก็เกิด ปัญญาก็เกิด การเกื้อกูลกับพี่น้องกับเพื่อนมนุษย์ก็เกิด แต่ถ้าหากว่าตัวเองกิเลสเต็มหูเต็มหัว อยากมี อยากเป็น อยากรวย อยากใหญ่ อันนั้น เมตตาต่อคนเราอื่นไม่เกิดง่าย
ครับหลังจากที่เราได้อาหารปลามาแล้ว เราก็ลงมาตรงท่าน้ำแล้วครับผม เตรียมที่จะหว่านอาหารให้ปลา ลุยได้นะครับ ปึ๊บ มาแล้วเริ่มมาแล้วครับนี่ ปึ๊บ ว้าว นี่แซ่บมากเลยครับปลาเฮา กินอาหารอย่างนัวอย่าง ถือว่าเป็นปลาที่ต้องว่ายทวนน้ำอยู่ตลอดนะสิเป็นปลาตะเพียนบ่ ตัวเล็กบ่ตัวใหญ่ปานใด นี่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยว
มันขึ้นมาแล้วมันจะไหลไปนู่น
ขออนุญาตวานจะเข้า ฟุบ นี่ มันกับพี่
หวาน
น้ำก็ถือว่ายังไหลแห้งอยู่เนาะครับเนาะ
ค่อยไปหวาน
ก็ไหลพอสมควรอยู่นะ เอาก็ ฟึบลงไปเลย เพราะว่ามันมันเป็นนี่ครับเดินลงไปยากสักหน่อยนะครับ เราก็เลยอยู่ไกลๆเอาดีกว่าเพื่อความบ่เสี่ยง นี่ก็ให้อาหารปลาไปเรื่อยๆนะครับ ดูวิวทิวทัศน์ ริมน้ำโขงยามหาโมงแลงงามนะครับสี่ห้าโมงเลย
อืมปลาก็ไหลน้ำไปด้วย
ปลามันก็ กินแล้วก็ไหลไปแล้วก็มาใหม่
แล้วเนี่ยสลบ เหล่าสัตว์เหล่านี้เข้ามาตาย เพียงเพราะเราเป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็ให้ข้าทาสบริวารเนี่ยทำไร่ไถนา ไถนา สัตว์ที่อยู่ในดินก็กลายเป็นเหยื่อของนกของกา
สวัสดิพัฒน์เธอ ฉัน ทุกผิวพรรณทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จงเป็นสุขเป็นสุขเธอ ที่เกิดมา จงเป็นสุขเป็นสุขเธอ ที่เกิดมา ขอจงอย่าทุกข์ยาก ลำบากครั้น